ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่อง การทำความเข้าใจการเจริญสติรู้จักลักษณะของความรู้ตัว เวลาลมหายใจเข้าลมสัมผัสปลายจมูก มีความรู้สึกรับรู้อยู่ ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่ นั่นแหละท่านเรียกว่ามีสติรู้กาย ลึกลงไป เราก็พยายามรู้ให้ทันการเกิดของใจการเกิดของความคิดของขันธ์ห้า ว่าทำไมใจถึงเกิด ทำไมใจถึงเป็นทาสของกิเลส ทำไมใจถึงหลงไปยึดมั่นในสิ่งต่างๆเราพยายามเจริญสติเข้าไปอบรมใจของเรา รู้จักเอาไปใช้เอาไปวิเคราะห์ เห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผลเห็นความเกิดความดับ จนใจคลายออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก ความเห็นถูกตามหลักธรรมของพระพุทธองค์ เราพยายามมาแก้ไขใจของเราใจของเรามีความแข็งกร้าวเราก็พยายามละความแข็งกร้าวสร้างความอ่อนน้อม ใจของเรามีกิเลสเราก็พยายามขัดเกลากิเลสกิเลสหยาบกิเลสละเอียดทุกอย่างนั่นแหละที่เกิดขึ้นที่กายที่ใจของเรา แต่เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อย มีตั้งแต่กำลังปัญญาโลกโลกปัญญาโลกี เรามาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงเอาไปใช้การใช้งานเอาไปแก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นจนกระทั่งนอนหลับ ตนเป็นที่พึ่งของตน ถ้าเราไม่แก้ไขตัวเราไม่มีใครจะแก้ไขให้เราได้เลยนอกจากตัวของเรา อย่าไปเพ่งโทษคนโน้นอย่าไปเพ่งโทษคนนี้ จงมาแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลาจนมองเห็นหนทางเดินแล้วเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมบาชี พระเราก็พยายามขยันหมั่นเพียร สมมุติงานภายนอกเราก็ขยันหมั่นเพียรยังสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์ ส่วนการขัดเกลากิเลสกิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ละเมื่อนั้นแหละ ตั้งแต่ตื่นขึ้นยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ถ้ามีความอยากที่เกิดจากตัวใจหรือว่ามีความเกิด ความเกิดนั่นเป็น กิเลสละเอียดที่สุด ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดแต่เวลานี้เขาหลงมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเองเอาไว้ เราก็เกิดต่อหรือว่า ความคิดที่เกิดจากใจของเราส่งออกไปภายนอกหรือว่าที่ท่านเรียกว่าส่งนอกนั่นแหละ เขาเรียกว่าสมุทัย ใจส่งไปภายนอกยังไม่พอก็รวมกับขันธ์ห้าอีก ใจก็เกิด กิเลสอีกท่านถึงให้พยายามละกิเลสขัดเกลากิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียดใจเกิดความโลภละความโลภใจเกิดความโกรธละความโกรธโดยการให้อภัยอโหสิกรรมมองโลกในทางที่ดีทำในสิ่งตรงกันข้าม ใจของเรามีความเกียจคร้านเราก็พยายามสร้างความขยันหมั่นเพียร สร้างความรับผิดชอบสร้างความเสียสละทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งหมดลมหายใจเป็นเรื่องของเราทั้งนั้น ค้นคว้าดูรู้เห็นตามความเป็นจริงจนใจของเราหมดความสงสัยได้นั่นแหละ รู้จักจุดปล่อยรู้จักจุดวางการได้ยินได้ฟังได้อ่านการได้ศึกษาค้นคว้าตรงนั้นมีกันอยู่ แต่การ ดำเนินสติเอาไปใช้ให้ได้ตลอดเวลาจนเป็นอัตโนมัติ จนไม่ได้สร้าง ถ้ากำลังสติของเราเอาไปใช้การใช้งานยังไม่ได้ ไม่ แยกรูปแยกนามได้หรือว่าใจคลายออกจากขันธ์ห้าได้เพียงแค่การแยกรูปแยกนามหรือว่าใจคลายอันนั้นก็เพียงแค่เริ่มต้น การตามดูการทำความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง กำลังสติของเราถึงจะเป็นมหาสติ จากมหาสติก็จะกลายเป็นมหาปัญญามหาปัญญาก็จะกลายเป็นปัญญา รอบรู้ในความคิดรอบรู้ในอารมณ์รอบรู้ในกองสังขารในขันธ์ห้าของตัวเรา มีเรื่องนี้เท่านั้นแหละที่จะต้องเอาไปดูเอาไปใช้เอาไปแก้ไข ถ้าเราไม่แก้ไขตัวเราแล้วก็ ไม่มีโอกาสที่ใครจะมาแก้ไขให้เราได้เลยก็ต้องพยายามกัน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนการสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ประโยชน์มากประโยชน์น้อยประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลให้เราพยายามทำ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านวันนี้มีพรุ่งนี้มีเดือนนี้มีเดือนหน้ามีภพนี้มีภพหน้ามี เราก็ต้องพยายามศึกษาตามแนวทางของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผยมาจำแนกแจกแจงจนปรากฏขึ้นที่ใจของเราท่านถึงบอกให้เชื่อ ไม่ใช่ว่าให้เชื่อแบบงมงายให้เชื่อด้วยเหตุด้วยผลเห็นเหตุเห็นผลเข้าถึง ความบริสุทธิ์หลุดพ้นของใจ ที่ท่านถึงบอกให้เชื่อก็ต้องพยายามขัดอย่าปิดกั้นตัวเอง ถ้าเราไม่มีโอกาสทุกคนมีโอกาสหมดทุกคนนั่นแหละ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ นี่ก็ต้องพยายามกันนะ สร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำนะฝากกันไว้พร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ